ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคน นะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาส ได้มาไหว้พระธาตุนะครับ พระธาตุนาดูน อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม นะครับ มาเยี่ยมยามทีมงานทั้งนี้ก็เลยแวะนะครับแวะมาไหว้ พระธาตุ เพื่อเอาบุญเอากุศลมาฝากพี่ฝากน้องนำ นะครับ โดนๆเที่ยมาเที่ยหนึ่งพี่น้อง ผ่านประจำแต่บ่เคยแวะจักเที่ยเพิ่งมาแวะครั้งแรก นะครับ แวะครั้งแรก นี่คือดอกไม้นะครับ ดอกไม้ก็ มีไว้ให้บูชานะครับ บูชาตามกำลังศรัทธานะครับ มีหน่อยใส่หน่อย มีหลายใส่หลายเพิ่นบ่ได้ว่านะครับ ก็สิใส่ไว้ใน ชาม ในกะละมังแบบนี้แหละนะครับมาเลือกเอา เนาะดอกใดงามก็เลือกเอา ดอกใดบ่งามก็ ธรรมดา อากาศมันร้อน นะครับ ครับ การไหว้พระธาตุก็ บางคนก็เวียนสามรอบซะก่อนจั่งมาไหว้นะครับ บางคนก็บ่เวียนนะครับ บ่มีข้อห้ามนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ เพิ่นบ่ได้ว่า นะครับ หลังจากไหว้พระธาตุแล้วก็ชม นะครับบริเวณ พระธาตุนะครับ กว้างใหญ่อยู่นะครับ สวยงามพี่น้อง หลังจากไหว้พระธาตุเสร็จก็ไปทำบุญเนาะทำบุญ พระประจำวันเกิด เนาะนี่ก็ตามกำลังศรัทธาเก่าล่ะพี่น้อง นะครับ การทำบุญเพิ่นบ่ได้บังคับดอกว่า เราต้อง ใส่น้อยใส่หลายส่ำใดนะครับเรามีกำลังศรัทธาส่ำใด เราก็ใส่ส่ำนั้น อย่าให้เราเดือดร้อนนะครับ อย่าให้เราเดือดร้อน บ่ว่าไปเฮ็ดบุญกลับมาเงินเติมน้ำมันบ่มีบ่แม่นนะครับ หลังจาก เฮ็ดบุญประจำวันเกิดแล้วก็ ไปให้อาหารปลานะครับ ไปให้อาหารปลา ปลาดุกรัสเซียพี่น้อง มีตัวใหญ่ นะครับ เขาก็สิขึ้นมาญาดกันกิน ประมาณนี้แหละ เบิ่งเอาโลด ขี่คอกันนะครับขี่คอกันกิน หลายคัก นะครับหลายคัก
ปลาดุกบ่เป็นหยัง
เขาก็กินขนมปังกินหัวอาหารกินหยังนะครับ กินประมาณนี้นะครับ เผลอๆโยน หมาน้อยลงก็สินำคือใดบุดูท่า นะครับ มันหลายมันตัวใหญ่ หลังจากให้อาหารปลาแล้วก็ มา บูชาผ้าห่ม นะครับบูชาผ้าห่ม พระบรมธาตุนาดูนนะครับตามกำลังศรัทธาเก่าเลยพี่น้อง เขียนชื่อเฮาใส่แล้วก็ หยอดตู้ นะครับหยอดตู้คือเก่านั่นแหละ นะครับการทำบุญก็ คือเก่านะครับเพิ่นบ่ได้บังคับเฮาดอก แม่นเฮาประทานก็ได้เฮาบ่เฮ็ดก็ได้ มีผู้ใดว่า เนาะ นี่คือองค์พระธาตุนาดูนเด้อพี่น้องเอ้ย ตั้งอยู่ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
หุ่นฟาง
นะครับ อันนี้ก็คือหุ่นฟางพี่น้อง หุ่นฟาง หุ่นฟางซุ่มทางเขานี่ดิ้นบ่ได้ดอกนะครับติงบ่ได้ นะครับซุ่มนี่ติงบ่ได้ เนาะเดี๋ยวเขาไปจักหน่อยนะครับฮอดฟ้อนได้นะครับพี่น้อง ฟ้อนก็ได้เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นะครับ ว่ามันเป็นหยังคือฟ้อนได้
เอา
นะครับสิได้รู้ว่า หุ่นฟางมันฟ้อนแบบใดนะครับ
เอา หุ่นฟางดินได้เด้อนี่เด้อดู เอา หมุนไป หุ่นหนึ่งดินนาวๆอยู่ ฟาดฝ่ามือมานี่ซะล่ะมันนี่คือหุ่นอีหยังเนี่ย เอา ฟ้อนตินี่ ฮะ หุ่นมันหุ่นฟ้อนติ เอาบังบังบังจักหน่อยบังจักหน่อย หุ่นฟางดินได้ โอ้ ฟ้อนงามเว้ย เน้นหน่อยก็ขี้ดื้อเพราะเน้นหน่อยเด้อ นี่ก็ฟ้อน เอาบังไว้บังไว้ ฟ้อนลงไปป่ะนี่ น้อยฟ้อนฟ้อน ฟ้อนเลย นั่นละ คุณฟังฟ้อน <laughs> น่ะ เอาไป ฟ้อนเองเลยนี่เห็นบ่
เข้าไปกันเบิด
<laughs> ครับหลังจากไหว้ พระธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดินทางออกนะครับโดยการ เวียนขวานะครับเวียนขวาออกทางเดียว เดินรถทางเดียวพี่น้อง ออกซ้ายนี่ก็ออกได้นะครับแต่ว่าไปทางที่ แต่วนไปออกประตูเขาพุ่นละพี่น้อง
เขาได้หลายทางห้องน้ำมีล้อมรอบเลยเนาะ
นี่ โอ้
เขาได้หลายทางอยู่เนาะ
ระฆังนี่โอ้มันระฆังเนาะ
คลอง
คล้องเนาะ
คลองนี่อ้อมเลยเนาะ
แขนอ้อมบริเวณเลยโอ้น่าสิหลายร้อย อยู่ มันเป็นพันหมู่นี่เนาะโอ้นี่คล้องง่ายครับตัว
อืมนี่ทางเขาได้ เขาได้หลายทาง
นี่คล้องง่ายครับฟังทางนี่
เขาได้หลายทาง
หลายครับ ที่จอดรถมีตัวทีบตัวแดน หลาย
อืม สิบอกต้นไม้ก็หลายร่มรื่น
มีแต่ห่มไม้ห่มไหล
เออร่มรื่น
นะครับ
แม่นเรากลับมาหั้นก็ได้แต่ว่าเราต้องมาออกตรงนี้แต่เพิ่นว่าจะเรียนเด้อ
เขาย้อนสอนมาก็บอกกว้างนี่เห็นปะ
เออ นำพ่อเพิ่นว่าเขานี่ก็ออกนี่ละ ผู้เพิ่นบอกมานี่
อย่างนี้ นะครับ
โอ้ยสวยงาม พี่น้องคะ ทำบุญแล้ว ก็สำบายอกสบายใจเนาะ ทำบุญแล้ว อิ่มบุญน่ะรู้สึกสดชื่นรู้สึกสบายใจ
มื้อนี้กา เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับ สุขุสุขคนให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยอย่าเจ็บอย่าจน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ